อ่ะเธอไม่สู้เขาเลยเหรอ
เขาก็เป็นแมวเหมียวไง
คือในบทเนี่ยครับผม
โอ้โหระดับนี้เขาไม่มีแผ่วหรอกพี่สาว
แต่พอไปกับ billkin อ่ะอ้อมแอม
โสด
สอด
อ่า
เอ อ
ยังไง
ทำไมทำไมมาถึง
ยังไง
อุ้ยตัวดีมองตาเยอะ
แต่ แต่เขาแฟนคลับเขาบอกถ้าถ้าข่าวลือว่าโสดจริงก็ให้มาสองคนมาคบกัน
อะไรนะฮะ
แฟนคลับก็
ถ้าเขาบอกว่าถ้าโสดจริงให้ลองมาคบกัน
ฮะ
อย่านิ่งดิ
ก็คบกันอยู่ไงคบกันเป็นเพื่อนอยู่ไงเออ
ไม่งั้น billkin รู้สึกยังไงกับคำตอบของเขาโสด
คำตอบ ฮะ
ที่เขาบอกโสด
มันก็เป็นเรื่องของเขาผมไม่ยุ่งก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วเออเรื่องส่วนตัวเขาจะเป็นยังไงทำอะไรผมก็ไม่ยุ่งอยู่แล้วเขาจะแต่งตรงแต่งตัวจะทำอะไรยังไง
ทำไมอ่ะเธอจะบอกว่าเขามีแฟนเหรอ
ฮะ ใครเหรอ
อันนี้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 แค่เล่าสู่กันฟังหรือหึงเนี่ย
ฮะ
แกเป็นลมหรือยัง แกเป็นลมยัง
เออ
อ๋อ
ไปแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
แกไม่ลงเหรอ
ให้มาสองคนมาคบกัน
อะไรนะฮะ
แฟนคลับก็
ถ้าเขาบอกว่าถ้าโสดจริงให้ลองมาคบกัน
ฮะ
อย่านิ่งดิ
ก็คบกันอยู่ไง
เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก
เว้นเธอบอกว่าเรื่องโสดเป็นข่าวลือเดี๋ยวจะมีแถลงนะ ไอ้แถลงแล้วแถลงยาวเอาวันนี้แถลงเลย
งั้นแถลงเลยวันนี้ก็ได้
อ่ะ
อ่าแถลงมา
พูดเลย
แถลงมา
ว่าข่าวลือคือเรื่องจริง
ยังไง
อุ้ยตัวดีมองตาเยอะ
แต่ แต่เขาแฟนคลับเขาบอก
ยิ้มไหม
หนูจะไปอารมณ์เสียอะไรใส่เขาพี่
หืมเอาเรื่องไหนก่อน เชิญป้าบีมาเลย
แล้วทำตัวอารมณ์เสียทำไม
ฮะ
อ่ามาแล้วนี่มา
เห็นปะ
เที่ยงครึ่งแล้วมาแล้วเอาเลย
ผมก็เป็น ผมก็เป็นของผมอย่างนี้ แต่ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายกับใคร
พูดอย่างหนึ่งแล้วก็เถียงเถียงเถียงอะพี
ผม่ไม่ได้มีเจตนาร้ายกับใครผมมีแต่ความหวังดีเท่านั้นแหละเออถ้าไม่พอใจก็ขอโทษด้วยละกัน
ถ้าเขาตอบ ถ้าเขาตอบมาอย่างนี้พีพีคนใหม่จะตอบกลับไปว่าอะไร
ก็โอเค
<laughs>
จบการสนทนาพอ